มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเนาะทั้งพ่อด้วยทั้งแม่มันด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
บางตัวก็ส่งลูกให้ใหญ่
เดี๋ยวให้ให้ได้ให้ได้สัก ห้าเดือนไปแล้วงัวตัวเนี้ย
นี่แม่มันก็ใหญ่ใช้ได้นะครับผม
ใช่ หน้าลงนั้นลึงมันสวยนะ
ทรงใช้ได้เลย
ครับ
ยืนแล้วสง่านะ
ดังมาแล้ว วัวมีตัวนี้ไม่ต้องกลัวมี
โอ้นี่แสงนี่ยิ่งแดงนะครับเนี่ย
ฮะ
โดนแดดกระทบยิ่งแดงเลยเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อ่าแดงแดง
ในจอแดงสวยเลย
อ่า
อันนี้มาถ่ายตอน
แต่แต่
ห้าโมงเย็น
รู้ แม่แม่ลูกเจ้าสัน
แม่ลูกเจ้าสันนะครับนี่ที่ว่า
ครับ อ่า
ให้ทายาทเจ้าปาเกียวตัวนี้
อ่าใช่ใช่
ที่เรามาดู
ใช่
สองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ใช่ชัดแจ่มจัง
ใช้ได้อยู่ครับผม
อ่า
นี่ตั้งชื่อยังครับ
ยังเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไร
<laughs> อันนี้ลูกเจ้าปาเกียวยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับอายุประมาณเดี๋ยว
อ่า ไม่ อ่ะ
กี่วันแล้วนะครับ
ยี่ ยี่สิบสองวันเลยมั้งเนี่ย
ยี่สิบสองวันเนาะที่เรามาถ่ายคลิปที่แล้วเนาะ
ใช่ วันนั้นมันเพิ่งได้สองสามวัน
คลอดได้ห้า ห้าวันประมาณห้าวัน
ห้าวันประมาณห้าวัน คนแขกมาดูกันทุกวัน
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่นี่
น้าสมานครับผม
ครับ
วันนี้เรากลับมา ดูลูกเจ้าปาเกียวเนาะ
ครับ
ของน้าสมานนะ
ครับอืม
คึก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 
ประโยชน์ประโยชน์ คึกคึก
ตรงนี้ก็ อำเภอศรีประจันเนาะ
ครับ
บ้าน
ไปนา
ปลายนา
ไปนาศรีประจัน
โชว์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 จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ต้องออกต้องออก
<laughs> เล่นจะเล่นจะเล่น
เล่นเล่นเล่น ครับ
ต้องระวัง
ต้องระวัง
มันชอบดีดนะเว้ย
อ่ากำลังคึกกำลังคึก
วันก่อนไปของนักกอบก็โหใช้ได้เลยไอ้ตัว
ครับ
ไอ้เจ้าลีโออ่ะ
ลูกมาริโอ
อันนี้อายุสูงขึ้นเยอะเลยเนาะหนาขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับใหญ่ เขาออกกันตั้งกันวันเดียวนี้ผมเชนน่ะลูกไอ้ทองแท้อะ เล็กไอ้นี่เยอะ
อืม
คนละวันน่ะ เราออกที่เก้าเขาออกที่สิบ
แต่หูหูมันใช้ได้เลย
ครับแต่ทรงหู้ใครๆไอ้นี่ก้อยมันเข้า เวลากินนมช้อนเข้าเกยกันเลย
อืม
งัวจริงๆแล้วงัวที่เล่นกันนะถ้าอินโดบราซิลต้องหูทรงนี้
ทรงนี้นะครับ
อ่าต้องต้องหูทรงนี้ แต่ไอ้เดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันหูป้อยหูเลื้อยอ่ะ
อืม
ทีนี้เรา จริงๆในวงการงัวเขาต้องเล่นหูทรงนี้กัน
ครับผม
ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งเข้ม
แต่เหมือนถ้าที่ผมตามตามดูรู้สึกว่าเขาจะกลับมาเอาสายสายเก่าๆกันเยอะแล้วนะ
ใช่เพราะว่างัวใส่ไม่มากตัวเนี้ยเลือดมันชิดเนี่ยทรงตัวมันไม่สวยทรงตัวไม่เป็นแบบนี้
ใช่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 ครับผม
ธรรมดางัวทรงตัวต้องเป็นแบบโน้นนี่แบบนี้นี่
อ๋อนี่งัวที่เขาอันนี้เอามาฝากไว้นะครับ
อันโน้นอันโน้นอันโน้นอันนี้ของเรา
ตัวนู้นนะนะ อ๋อนี่นี่ฝั่งนี้ของเรา
ใช่
สองตัวนี้ของที่คอกของลุงสมานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่ มันต้องหุ่นแบบนี้เนาะถ้าเป็นงัว
อ่า
งัวสายเก่าอ่ะ
อ่าโหถ้ามาทาง
แต่หูจะไม่ยาวมาก
ครับ
แต่นี่ก็ถือว่าหูยาวใช้ได้เนี่ยแม่มันเนี่ย
ใช่ แม่เขาเป็นก้อยดี
แม่ลูกเจ้าซัน
ครับ
ใหญ่ใช้ได้ครับ แต่ลูกมันแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแข็ง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเชือกเอาเชือกใหญ่มาผูกไว้จะจะให้มันเป็นเชือกลูกสาวไม่รู้อะไรตัดออกแล้วเลยเชือกเส้นเล็กเอามันจะไม่อยู่หรอเชือกเส้นเล็ก
อืม
ทีนี้เราจะหัดผูกหัดอะไรให้มันเป็นเชือกอ่ะ
หัดหัดจูง
จ้าเนี่ยเดี๋ยวจะ
ต้องต้องเกา
จะไปอ่า
เกาไหมต้องเอาอะไรมาเกามาลูบมันหน่อยเนาะ
จะไปดอน
งานดอนวันไหนนะครับ
ที่ลงกำหนดหมายการไว้สิบธันวานะแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพราะน้ำมันท่วมรถชาติงอยชาติมันจะมาได้กันขนาดไหนเพราะมันเป็นงานใหญ่อะ
อืม อืมครับผม
อย่าง สนามข้าววุ้งอีก
อืม
ข้าววุ้งวิหารข้าวอ่ะ
ปลายปีนี้รู้สึกจะมีงานเยอะครับ
เยอะเยอะเยอะ
ทั้งสายอินโดนีเซียสายสายเนื้อสายบาร์มัน
ใช่ทั้งบะมัน
มาแล้ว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 
เดี๋ยวก็ซัมโก้มาแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วห่วงห่วงลูกห่วงลูก
แม่ ห่วงลูกนี่เข้านี้นะ
เดี๋ยวหลบหลบเขาหน่อยหลบเขาหน่อย
ครับใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ห่วงลูกครับ
อืม จะตั้งชื่อแดงหล่อดีหรือจะเอาอะไรดีไม่รู้เลย
<laughs> เจ้าปลาเกียว
อืม
แม่ชื่ออะไรนะ
ฮะ
แม่
แม่ชื่อใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น ปลาเกียวแต่มันแดงดีเนาะ
อ่าแดงแดง แต่เวลา
ข้อขามันใหญ่ครับขาใหญ่กระดูกใหญ่ใช้ได้
ใหญ่ใหญ่โอ้ โอ้โอ้
<laughs> คือคือคือ
ท้ายเคยมันเนาะ ตูด
นี่ยังไม่ถึงเดือนนะ
ยัง เดือนหนึ่งคือวันที่เก้า
ข้อขาใหญ่
ใหญ่
ตูดหนา
น่ะ
อันนี้กินนมเก่งไหมครับ
เก่งโอ้โหก็กินแป๊บเดียวแห้งแล้วทีนี้ผมเพิ่งไปเอาอาหารมาให้กิน
อืม อืม
นมน้ำท่าจะจะน้อยเพราะมันโตมันต้องกินเยอะอ่ะ
อ๋อต้องต้องต้องเสริมเนาะต้องเสริมเนาะ
เสริม
เสริมอาหารเพิ่มน้ำนม
เดี๋ยวผมก็จะไปเอาไอ้นี่แล้วไปเอารางแบบโน้นมาเดี๋ยวหัด เล็มอาหารแล้ว นี่ ยี่วันนี้วันที่
วันที่หนึ่งครับผม
ที่หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อีกแปดวัน
ครบเดือน
ครบเดือน
อืม ต้องตามดูพัฒนาการเรื่อยๆเนาะ
ใช่
แต่ดูหุ่น หูทรงใช้ได้ครับยืนสวยเนี่ย
แต่ แต่โตโตแน่ ใหญ่ ลูกงัวยังไม่ได้เดือน ก็ไปดูของพี่เชน มันเล็กไม่เยอะเลย
อืม มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเนาะทั้งพ่อด้วยทั้งแม่มันด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
บางตัวก็ส่งลูกให้ใหญ่
เดี๋ยวให้ให้ได้ให้ได้สัก ห้าเดือนไปแล้วงัวตัวเนี้ย
นี่แม่มันก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ
ใช่ หน้าลงหน้าลึงมันสวยนะ
ทรงใช้ได้เลย
ครับ
ยืนแล้วสง่านะ
ดังมาแล้ว หัวมีตัวนี้ไม่ต้องกลัวมี
โอ้นี่แสงนี่ยิ่งแดงนะครับเนี่ย
ฮะ
โดนแดดกระทบยิ่งแดงเลยเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อ่าแดงแดง
ในจอแดงสวยเลย
อ่า
อันนี้มาถ่ายตอน
แต่แต่
ห้าโมงเย็น
ดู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 แรงคนไม่รู้ก็ว่าข่าข้าวแรงข้าวนะแต่จริงๆแล้ว ไม่เดี๋ยวให้ได้ ให้ให้ได้
มันจะถอดสีไหมถอด
ไม่ไม่มีมีแต่เข้ม
ไม่ถอดเนาะมันจะเข้มขึ้นเหรอครับ
มีแต่เข้ม
อืม แต่มันสูงขึ้นเยอะจากที่มาดูเทียบเทียบก่อนโอ้โหสูงขึ้นเยอะเลย
<laughs> ก็นี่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 ผมแล้วเนี่ย
อืม
เข้าไปไม่ได้สิเข้าไปเขาจะเล่น
ดีดมันดีด
ไม่ไอ้ดีเดินมันไม่
ต้องหันข้างเข้าต้องคอยหันข้างเข้า
เขาจะขยโยกอิ่มเขา
<laughs> ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นต้องคอยเกาต้องคอยเกา
<laughs> อ่า อ่าเราต้องหัดพูด
แม่จะหวงแม่หวงแม่หวง
โตนะใหญ่นะ
แต่ชอบสีอยู่นะครับ
ครับ แน่
เล่นเล่นเล่น
นี่
นี่ลูกเจ้าปลาเกียวครับอายุยังไม่ถึงเดือนนะ
ใช่
แม่เป็นสายเจ้าซันเนาะ
สายเจ้าสัน
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น ยายเป็นลูก
ลองลองลองดีดลองดีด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 
ยายยายเป็นลูก ยายเป็นลูกแดงดี
ดีดดีดดีด
ดี
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคึกคึกคึก ดังมาแล้วนะ
มานี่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 ไม่มี
เดี๋ยวมาถ่ายทำกันเรื่อยๆ
ไม่มีชื่อ
ฮะ
เดี๋ยวจะมาตามดูเรื่อยๆว่าโตขึ้นจะเป็นรูปแบบไหนให้ดีต้องลองดีลองดีลองดีโอ้แล้วเขาเอามาก็ลองกันเริ่มดื้อแล้ว
ใช่ พัฒนาการ
เนี่ยเนี่ยจะเล่นเล่นเล่น
เหนื่อยเหนื่อยไอ้ก็กินนมไม่อิบอิบ
เล่นเล่นเล่น พอพอพอ
พอพอพอแล้วลูก
คึกทุกตัวเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ซนเหมือนเด็กจริงเลย งัวเด็ก เอ้ย
กำลังนึกจะตั้งชื่ออะไรดี ดิโก้มาโลน่า
อ๋อตอนนี้เหรอ อ๋อตอนนี้เหรอถ้าชอบบอลต้องเออมุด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 
<laughs> เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา
จะไปจะไปกินนมเหรอ
ไม่เอานี่จะต้องเอาไว้ไหนทะเลนี่
ลูกปลาเกี่ยว
ลูกปลาเกียว เดี๋ยวเดี๋ยววันวันวันเนี่ยรู้ชื่อแล้ว เดี๋ยวกำลัง
<laughs> อ๋อแต่ก็มีมีคนมาดูเยอะใช่ไหมครับ
โอ้โหมาทุกวัน วันนี้ก็พวกยุทธยา
อ๋อจากอยุธยาเลย
ครับ ยุทธยาเข้ามา
เดี๋ยวก็ใครที่สนใจก็คอยติดตามได้ทั้งทางช่องผมด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆใครสนใจก็
ใช่ ครับ
แวะเข้ามาหาเข้ามาชมลุงสมานได้เนาะ
ใช่ ครับครับ
ไม่ห่วงเนาะยินดีต้อนรับ
ไม่ห่วงไม่ห่วงมายินดีต้อนรับ
มาเที่ยวมาคุยกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ
ครับ ครับ
คนที่ชอบเลี้ยงวัวเนาะไม่ว่าจะสายไหนก็คุยกันได้
ใช่ ครับ
จะเล่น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 
จะเล่น
เดี๋ยวยังไงก็จะเข้ามาตามดูเรื่อยๆมาคอยดูว่ามันจะโตขึ้นแล้วมันจะหล่อขนาดไหนนะครับ
ครับ อืม
ยังไม่มีชื่อ
<laughs>
<laughs> ลูกเจ้าปลาเกียว
อ่าลูกเจ้าปลาเกียว
โอ้โหใบยังใช้ได้
หูตาไม่ไม่ไปพ่อเลยนะ
อื
ตาเตอไม่มี
ม ดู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 คึกเหลือเกิน แต่ทรงแม่เขาใหญ่ครับใหญ่สวยใช้ได้
ใหญ่ใหญ่
นะ
เอ๊ะจะวิ่งทำไมล่ะลูก อืมแม่
ชมุดชมุด
จะหมู
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงสมานนะครับที่ให้เข้ามาแวะชมเจ้าลูกเจ้าปลาเกียวเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเข้ามาติดตามเรื่อยๆ
ครับ
ใครที่สนใจก็ขอให้กดติดตามไว้แล้วกันนะครับผม
ครับครับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า